เห็นไหมคะว่าสมมุติว่าเรามีซื้อของมา มันก็จะเป็นกองคะแนนอยู่ยกตัวอย่างเช่น มันเป็นกองคะแนนที่น้ำฝากพี่แหม่มไว้อย่างเงี้ย หกพันเก้าร้อย คะแนน เราก็เอามาแจงว่าใน หกพันเก้าร้อย คะแนนเนี่ย เราจะแจงให้ใครบ้าง มันจะมีสองข้อเห็นไหมคะว่าเป็นรักษายอดกับซื้อปกติ ซื้อปกติคืออะไร ซื้อปกติก็คือเอาเข้ามาใส่เป็นคะแนนส่วนตัวของเราสะสมเป็นตำแหน่ง Bronze Silver Gold Diamond Double Diamond แบบนี้นะคะ ส่วนคะแนนรักษายอดคืออะไร คะแนนรักษายอดก็คือคะแนนที่เราจะใส่คะแนนเพื่อไว้สำหรับรับ เอนไซม์ แล้วก็รับโบนัสนะคะ ใครที่ฝากน้ำซื้อแล้วก็เป็นแม่ทีมเนี่ย ก็ต้องพิมพ์มาให้น้ำแบบนี้เนาะ จะได้อ่าเป็นเมมโมไว้ แล้วก็จะได้ไม่ตกหล่นนะคะ ใครที่จะไปแจงคะแนนเองวิธีการทำแบบนี้นะคะ จะเห็นว่าด้านบนค่ะจะมีคำว่าแจงคะแนนเรากดเข้าไปเลย เสร็จแล้วเราจะแจงให้ใคร ขอยกตัวอย่างเช่น อ่ะ พี่พันละกัน เก้าสี่หนึ่งเก้าหกศูนย์ มันก็จะขึ้นชื่อเป็นพี่พันนะคะ ก็จะมีสองอย่างซื้อปกติกับรักษายอด ถ้าเราซื้อปกติเพื่อที่จะเพิ่มตำแหน่งของเราไปเรื่อยๆ ให้เราใส่ซื้อปกติ อ่ะ น้ำยกตัวอย่างนะคะ สมมติใส่ไปหนึ่งบันทึก มันก็จะบอกตกลงเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ถ้าเกิดเราบอกว่า อ่ะ นั้นเดี๋ยวเราแจงคะแนนเพื่อรักษายอด รักษายอดก็จะมีลำดับอีกว่าตอนนี้รักษายอดเท่าไหร่ อ่ะ เราก็รักษายอดไป ปึ้ง เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวน้ำแปะไว้ให้หลังคลิปนะคะ มันก็จะขึ้นมาด้านล่างนี้เลยนะ ว่า เอ๊ะ ตรงนี้เราแจงคะแนนไปแล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่าคะแนนหนึ่งคะแนนเมื่อกี้มันไปอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ นี่คือซื้อปกติเพื่อสะสมเป็นคะแนนส่วนตัว เพื่อสะสมขึ้นตำแหน่ง ขึ้นตำแหน่งไปเรื่อยๆ ซึ่งสูงสุดเนี่ยก็คือจะเป็น หนึ่งหมื่น คะแนน หรือว่าเป็นตำแหน่ง Double Diamond แล้วก็ไม่ต้องใส่ตัวเองอีกแล้วค่ะนะคะ หรือใครจะมีโปรโมชั่นที่ เจ็ดพัน คะแนนก็ได้ ส่วนอีกช่องหนึ่งจะเป็นการรักษายอดนะคะ การรักษายอดเนี่ย หนึ่ง เพื่ออะไร เพื่อรับ เอ็ม ไซ สอง เพื่ออะไร เพื่อเขาเรียกว่ารับโบนัสนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าพี่พันธ์รักษายอดแล้วเนี่ย ทางด้านล่างด้านนี้ค่ะ มีคะแนนสะสมขึ้นมา มันก็จะมาขึ้นอยู่คะแนนฝั่งซ้ายแบบนี้นะคะ แต่ถ้าหากเกิดว่าไม่ได้มีการรักษายอดมา เวลาข้างล่างสายงานข้างล่างซื้อค่ะ มันก็จะผ่านพี่พันไปเลย พี่พันก็จะไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการรักษายอด ซึ่งการรักษายอดก็จะขึ้นอยู่กับตำแหน่งด้วยนะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ดูนะคะ